ตอนนี้ผมกลับมาเก็บตกที่ถนนมหันนบนะครับ วันนั้นตอน meeting ครั้งที่ 1เนี่ยผมไม่ได้ กินร้านนี้นะครับ วันนี้มากับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
นะครับ แล้วก็น้องอะไรนะ
น้องมิว
น้องอะไร น้องชื่ออะไรนะ
น้องมิวค่ะ
มิวค่ะ
มิว
มิวมี่
นี่ร้านนี้เลยครับ แพะตุ๋น นี่ข้าวแพะตุ๋นเคยกินไหมดูทำหน้างง
ยังไม่เคยกินแพะ
กินแพะป่ะ
ไม่เคยกินนะคะ
ลองไหม
ลองไหมลองไหม
ต้องลองสิมากับหม่อมไม่กลัวกลัวได้ยังไง
ลอง
นี่เดี๋ยวจะพาสาวมาแดกแพะนะครับ รอดูรอดู โอเค
วันนี้พาสาวมาแดก
ตามมาตามมามาเก็บตกเก็บตก ตอนนี้เราก็สั่งมาแล้วนะครับ แพะ ตุ๋น น้ำแดง นี่ นี่เลย นี่คือแพะอุ้ยโต๊ะกระเด้ง แพะตุ๋นนะครับ ก็ ร้านนี้ก็มีนี่ครับ ร้านนี้เขามีหมูตุ๋นน้ำแดงด้วย เหนียวเชีย ก็จะมี ผักดองอยู่ข้างล่างแล้วก็มีหัวไชเท้าด้วย นี่ ร้านนี้อยู่ตรงถนนมหันนบนะครับ ผมมา meeting ครั้งที่ 1ตอนนั้น FC เขาแดกกันไม่ไหว วันนี้ก็เลยมา พาน้องแอนกับน้องหมิวมา
น้องมิว
น้องมิว เรียกชื่อผิดตลอด ก็แพะตุ๋นเนี่ยเขาต้องใส่ข่า
ค่ะค่ะ
เอาตะเกียบเขี่ยลงหน่อย กินแค่ไหนอยากกินแค่ไหน พอก่อนเดี๋ยวจะแดกไม่ได้
เอาหมด
โอเคพริกไทยหน่อยพริกไทยหน่อย
ไข่ เจอใส่
แพะตุ๋นใส่ดิค่ะพริกไทย
อันนี้ พริกไทยเนาะ
ไม่ใช่พริกฝรั่ง โอเค
อ๋อ
ก็แพะตุ๋นเนี่ยจริงๆแล้วคนจีนเขาชอบกินกันตอนหน้าหนาวเพราะว่าเขาบอกว่ากินเนื้อแพะเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่น เพราะนั้น มีอันนี้อีกอันหนึ่งนี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มกะปินะครับกะปิเนี่ยเขาให้ใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่ มีอะไรแปลกๆอะไรแปลกๆเยอะเลย
แต่อันนี้หมูน้ำแดง
ลองดูแดกแพะก่อนค่ะ เอาแพะก่อนแพะก่อน
ช้อนกลาง
กินช้อนกลางล้างมือ
เอาลองให้น้องมิวก่อน
โอเคนะ
มือไม่ต้องล้างก็ได้ถ้าใช้ช้อนกลาง <laughs> เราเล่นเราเล่น
อันนี้มันนุ่ม
อันนี้ แชรป
อ้าวแดกเลยค่ะแดกเลย
มีเป็นยังไงวะ เฮ้ย
เป็นไง
ต้องลองแล้วล่ะ ขอคำเล็กๆนะ
เหมือนในนั้นนะ
เป็นไง
มันมีกลิ่นแผลอะ
อืม
อ้าวก็มันเป็นแพะ
มากเลยฉุน
จิ้มน้ำจิ้มยังอ่ะมันจะดับคาว
ยังเลยใช่
พวกแพะพวกแกะมันจะมีคาวนิดหน่อย
ใช่
แต่ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่มันแบบ
มันกึ่งกึ่งเนื้
ต้องเข้าถึงเนื้อก่อน
อหมูเนื้อวัวผสมกันอะ
นี่
เหนียวเหนียว เหนียว
เดี๋ยว
ก็มีผังผืดมาด้วยนะครับผังผืด ผมกินนี่ก่อนเนื้อแพะ จัดไป อืม อืม นี่เขาตุ๋นจนเปื่อยนะเนี่ย ถ้า
ถ้าไม่เปื่อยคงกินไม่ได้
เราเคี้ยวนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่
มันก็ลื่นลงบลุบลุบเข้าไปแล้ว
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินเนื้อแพะ
กินแล้วเป็นไงคะ
กินแล้ว ก็
มันกึ่งกึ่งเนื้อหมูกับเนื้อวัวผสมกัน
ใช่
อ้าวเหรอ มันจะมีกลิ่นสาบหน่อยๆเอาลองจิ้มน้ำจิ้ม ลองจิ้มน้ำจิ้มดู น้ำจิ้มเดี๋ยวพี่จิ้มก่อนพี่ทำให้ดูก่อน นี่ จัดให้ ใส่ซีฟู้ด หน่อยนึง น้ำจิ้มของสูตรของร้านเขา เหมือนซีฟู้ดอะแต่ไม่รู้ใช่เปล่าอ้าวแดก
<laughs> จัดไป
อืม อืม
เผ็ดมากเผ็ด
อร่อย อร่อยอย่างเห็นได้ชัด
อยากกินที่ต้องกิน
น้ำจิ้มอ่ะ อร่อยเลย
น่ากลัว
ต้องใส่น้ำจิ้มนะถ้าไม่ใส่น้ำจิ้มนี่
กินไม่ได้
รสชาติแพะมันจะเยอะไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมลองหมูตุ๋นหน่อย หมูตุ๋นหมูตุ๋น หมูตุ๋นนี่เขามีเครื่อง เหนียวเชียว
ส่วนเนื้อเขานุ่มมาก
อืม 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 หมูตุ๋นนี่รสชาติแบบจีนๆนะ จืดๆหน่อย ต้องใส่ พี่ว่า น้ำจิ้มเขาเนี่ยอร่อย เนี่ย
ใช่
ใส่แพะก็อร่อยใส่หมูตุ๋นก็อร่อยลองดูเด็
ทีนี้
ลองดู
หมูตุ๋นใส่กะปิไปเรียบร้อยแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เข้าไป
<laughs>
เราชอบอะไรเราก็แดกแม่งอย่างนั้นปากเราไม่ใช่ปากคนอื่น อืม
หมูตุ๋นอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
พี่ชอบแพะ
อร่อยคนละแบบ
อร่อยคนละแบบ
อันนี้จะออกจีนๆเนาะ
อืม แต่แพ้
แต่มันเหมือนกับ อาหารอิสลามอย่าง
เฮียนี่สูตรของคนจีนใช่ไหมเนี่ยเฮีย จีนไหนอ่ะ จีนไหหลำ จีนไหหลำนะครับสูตรนี่ ของผมหำไหล <laughs> ไงหมดแล้ว
แต่ถ้าคนยังไม่เคยกินแพ้มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อย
อ้าวมันธรรมดาค่ะอะไรที่มันเป็นของแปลกเนี่ยเราก็จะรู้สึกต่อต้านมันตอนแรก
ใช่
ธรรมดาลองถ้าพี่ไม่บอกว่าเป็นแพะ หนูกินไปหนูก็นึกว่าหมู
หนูเคยกินหนูนามาค่ะ
เห็นไหม
อร่อยมาก
บางคนเขารู้สึกต่อต้านเนี่ยเฮ้ยไม่เคยกินไม่เอาดีกว่าไม่ลองดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า
ไม่
มันจะแปลกและก็แตกต่างมากเกินไปจนแดกไม่ได้ ใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ย
หนู
มันต้องมีครั้งแรกเสมอ ใช่ไหม
แล้วครั้งที่สองมันจะตามมา
ครั้งที่สองมันตามมารู้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบมันหรือเปล่าถูกไหมอย่างพี่เนี่ยแต่ก่อนพี่ไม่กินเนื้อ ทุกวันนี้ก็ไม่กินเนื้อ แต่พี่มากินแกะ ซึ่งทีแรกก็คิดว่าแกะมันแบบโอ้โหแม่งคงสาบมากอะไรมากแต่จริงๆมันก็ไม่เลย
แกะมันจะกลิ่นแล้วก็อ่อนกว่าแพะนะ
ใช่แต่แพะเนี่ย
แล้วกลิ่นมันจะเลยเหมือน
พวกอาหรับเขาก็ชอบนะ
มันหนูว่ามันรสชาติคล้ายๆกับต้มอะไรสักอย่างหนึ่งของอิสลามอะ
เออไม่อาหรับเขาก็ชอบนะแพะกับแกะเนี่ยเพราะว่ามีข้าวหมกแพะ
อืม
เขาจะชอบกินมากกว่าแกะด้วยนะ
กินก่อน
แพะนี่มันจะรู้ไหมแพะกับแกะต่างกันไง
แกะขนยาว
ใช่
เลี้ยงตามฟาร์มแล้วก็
เอาแพะร้องไงแพะแพะ
แพะเลี้ยงตามบ้าน แพะ
แดก
หนูเคยเจอมันตัวเล็กๆน่ารักอ่ะคล้ายๆหมาพุดเดิ้ลนะ
<laughs>
แต่รู้ว่าแต่รู้ว่าแพ้มันถ้าอาหารมันตกพื้นอ่ะมันจะไม่กิน
เหรอ
ใช่เพราะว่าน้าหนูเคยเลี้ยง
เหรอเอออันนี้พี่เพิ่งรู้นะ แต่ แล้วถ้าแพะตกถึงพื้นนี่หนูกินไหม
ถ้า
ตายแล้วกิน
ตกถึง ถ้าตายก็กิน
แดกค่ะ
ถ้ามาเป็นแบบนี้ก็แดกค่ะ
โอเคค่ะเอ๊ะผู้หญิงพูดคำว่าแดกนี่มันคลาสสิกนะผมชอบชิบหายเลย แดกอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยกว่ากิน
อร่อยนะ ก่อนหน้านี้เราแดกอะไรมาครับบอก
ถ้ามันไก่
ข้าวมันไก่ ยังไม่ย่อยเลย
ยังไม่ย่อยเลย
<laughs> วันนี้พอดีผมมาแก้ปีชงนะครับ ระหว่างรอคุณมาร์ค วันที่24 ธันวาคม 2558คุณมาร์คมาสายตลอดแล้วก็น้องแอนกับน้องหมิว
ค่ะ
ชื่อเรียกถูกป่ะหมิว
มิว
เขาขอมาแก้ด้วยก็เลย มากันที่แรกคือศาลเจ้าพ่อเสือคือใกล้ซอยถนนมหันนบเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่งคือวัดเล่งเน่ยี่นะครับ เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันว่าเราจะแดกอะไรต่อแล้วกัน มื้อนี้เอาเป็นว่าแพะผ่าน
ผ่าน
หมูตุ๋นเป็นไง
อร่อย
ผ่านด้วยโอเค